นะครับว่าจ้างรถแห่ลำเพลินเตยเสด็จ
สวัสดีครับวันนี้ พบกับ Excavator Boy นะครับวันนี้เรา
นะครับโดยระบบเสียงชอช้างมิวสิก
เอา
นะครับฝากกันแล้วกันมีการมีงานเอินใส่ครับ
ไม่คุยเรื่องรถไทยนะครับ วันนี้จะมาเรื่องหมอลำนะครับ
ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพียนเพียงสมาชิกทุกท่านเด้อสมาชิกทุกคนนะครับขอบคุณเอา
เพชรลำเพลินนะครับ วันนี้เราจะมาไล่นะครับ
ขอเสริมครับท่านผู้นำทั้ง16หมู่บ้านท่านนายอำเภอท่านปลัดหรือป่อใหญ่ครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่สพ
ขอแอนมาบ่บัดนี้
เสีย
ทีมงานสุขุสุคนครับหัวหน้าส่วนราชการ
ฝากดาบูน้ำเรื่องบัดนี้ยุ่มโจฝากไปถึงเงี้ยวๆถึงตำรวจกับผู้มีการมีงานแจ้งไปเลยให้แจ้งไปเลย
ครับขอบคุณ
ยุ่มโจไปเลยไม่แจ้งมันสมองแล้วไหม
ครับเอาดีๆแม่ครับมื้อนี้เพิ่นก็ให้บุญหลักแหมสอดแจ้งนะครับพ่อกันแล้วเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นใจดีแล้วนะครับขอบคุณนะครับเจ้านายทางสพของสุขวิสัยเด้อท่านผู้กำกับท่านน้องนะครับน้องปอและครับเจ้าหน้าที่สุขุสุคนครับเอาถือว่ากันว่ามีเหตุการณ์นะครับ
นะครับ เจอช่องดังนะครับพี่กันชัยครับ
อันปกติดีทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย
กันชัยเพชรลำเพลิน Official นะครับ
สอดแจ้งแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับเอาเสียงขอเสียงปรบมือให้เจ้าหน้าที่แน่ นะครับมื้อนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเอาพี่น้องย่านพี่น้อง
โจยมเนียนครับเจ้าของผลงาน
เอาตัว มันสิรบกวน
แม่นเวลาช่วง
ครับ
จบแบบเท่ๆครับ
ต่อไปก็จะเป็น
เรียนครับ
นะครับสีส้มเขาหา
นี่ครับ
นะครับไปอีกน้ำสิ่ง
พรพิรดีครับ
ครับ
โดยตรงนะครับเอามาแม่พรบอกจังหน่อย
เอาขอบคุณพี่น้องนะครับฝากแฟนๆเท่านั้นสาวน้อยแพงนำศิลปกทมกำลังสอบโชว์แต่บึ้มๆอยู่ว่าเวลาหน่อย
นี่แม่นบ่
แม่นครับวันที่16
เอา สิไปปะทะกันครับหมอลำเพชรลำเพื่อนตัวนี้
โอ้ได้ปะทะแล้ว
นี่
งานอีสานไม่ได้หมอลำบนหาหกคณะเอาจะไปซ้อมกันอยู่หุ่นนั่น
นะครับขวัญใจแฟนๆครับพ่อใหญ่แหลมครับพ่อใหญ่แหลม
สาวน้อยไปเมื่อไหร่เอาบอกพี่น้องกันเอาขออนุญาต
26 12กลางเลย
ว่า
เพิ่มเดียดเลย
หมอลำเพชรลำเพื่อน27หอด30ครับ
ไปมาก ครับกระสู่ให้สู่มันตัวเอาเห็นจะได้ไปพ่อกันหากินพุ่นแล้ว
เอา
เดี๋ยว
พอว่ากัน
3 มื้อ
เอามันลงกันเอาขอบคุณนะครับทุกกำลังใจกันแล้วกันขอบคุณอาจารย์ดนตรี
ขอบคุณ
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้อง
นุ่มโจขอบคุณปามดขอบคุณปาแหลมครับเอาช่วงนี้เสียแม่พรนะครับบอกกับพี่กับน้องแล้วก็ส่งเขาหานะครับพี่สีจันทร์วิสีแล้วก็เวียงอนุมูลครับสำหรับผมพยาบาลไทยจวดขอบคุณครับ
บาด ว่ามันพระขึ้น